สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมา เอาปลาคล้องนี่ครับพี่น้อง น้ำมันแห้งลงหลายแล้ว นี่ครับผมมากับสมุนนี่ นอนเฝ้าปลาอยู่นี่ครับ เด็ดๆหน่อย เฝ้าปลาป่ะ บ่ละ นี่ครับผม น้ำมันสีแห้งแล้วแต่ว่า น้ำมันเริ่มออกซิเจนบ่มีแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว ผมก็เลยว่าวันนี้สิมาสาวเลยครับพี่น้อง หลังจากก่อนอันนี้เขามาเบิ่งว่าน้ำมันยังหลายเติบอยู่ ที่เขาไล่ปลาขึ้นโคกครับพี่น้อง และนี่ครับผม มันยังแค่นี้เดี๋ยวผมเอาใบตาลปกไว้กันนกมาจิก เดี๋ยววันนี้เขาสิมาเบิ่งกันว่าปลาหม่องนี้สิหลายปานใดครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง หลายโลแน่นอนผมว่า เดี๋ยวเบิ่งกันครับ สิสมราคาคุยไปบ่ นี่ครับอยู่ในนี่ละปลา เดี๋ยวสิป้านหมองนี่ครับพี่น้องป้านหมองนี่แล้วสิสาขึ้นทั้งพี่ สาขึ้นหมองเด็ดๆนอนนี่ครับพี่น้อง ป้าน นี่ครับผม ลูกพี่ใหญ่ <laughs> ลำสิ่งนอนถ่าละนอนถ่า นอนลงเออ นี่ครับอุปกรณ์เฮา จะเอาถังมาใส่สองถังเลยครับพี่น้องมานี่ เนาะ สิสมราคาบ่ ผมว่ามันสิหลายอยู่นะครับพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวผมสิลือใบตาลแล้วครับบัดนี้ เปิงครับพี่น้อง ที่สุดของปลา บวกน้อยๆ คุณน่ะ เอ้ยปลานิ่นมันตายครับพี่น้องน้ำออกซิเจนบ่ไหลปลานิ่นอยู่บ่ได้ เบิ่งครับพี่น้องปลาเออ เฮ้ยน่ะ นี่ปลานิ่นตายครับ เออคุณน่ะ ปลานิ่น ออกซิเจนบ่หลายครับปลาตาย มันสิบ่ทนคือพวกปลานี่พอ สาน้ำออกอีกก่อน เพิ่งพี่น้อง
ว่านี่เสียว
ปลาคอ ปุ่นนี่บักใหญ่ๆ นอนเฮ็ดอึลึงอังลางอยู่พุ่นน่ะ
อืมปลาละมุนปลา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอ้ยพูดมาสักสี่โลละร้อยสามสิบ เห็นไหมกินไก่เป็นคน
นี่ครับพี่น้องเมืองป่า อุ้ยพุ่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำบกลงสิพาจับปลาครับพี่น้อง เห็นบกอีกก่อน บ่เรากุด หญ้าอยู่พุ่น นะสมุนกันนั่งเฝ้า มาเก็บปลาไม่สิ่ง เก็บบ่ถึกเลยครับมันหลายเลย สาวอีกก่อน
ถือว่าจืดถึง เวลานั้นวางสาก็เสียวไว้ วางหาหุ่นเดินมาคืน เลิกล่างเชียว
โอ้ปลาเข็งไหมเมียทอฝ่ามือ
ไปให้เก็บปลา อี จารุนี่ อ่าวางนี่ต่อ
กะละมังก็ได้พวกมันจังบ่เต็งกัน กะละมังดำวะ
โอ้ยเอาเมียยาก
นี่ไง
กำลังดำหิวยาก
เออ
เอาไปเอาหายไป สิให้มันเป็นสายอยู่วางนี่ วางเสียวเพียงลงถมเทศ เขาบ่งออกมันสองให้หน้า หน้าบานเฮ็ด
เก็บเมซิ่งโอ้ย เก็บที่บัตรที่นี่ <laughs> เก็บมาถือกับมันหลายที่สิ่ง
เอาเอาทั้งแบบนี้
สิเก็บจังไดล่ะพี่น้องจะสิเบิดคือหลายแท้
เดี๋ยว
นั่งเบิ่งเล่นมาสิ่ง
เดี๋ยวไปซับพวกมึงออกมัน จะจกกูมึงเนี่ยกูเสียดำไหม
เบิดปัญญาเลยใช่ไหมสิ่ง มันหลายได้หลาย
เอาเอา เอาหามาให้ก่อน
เออตาเนาะ อยากเข่าห้อยกับปันเอา เออนะ เออ เอาถังมาใส่ปลาคอ อยากปลาคอปลาเข็งกันไหล มาเก็บไม่สิ เก็บไม่ละ มาเก็บซอยนั่นไม่ละเว้ย นี่ ตาไป ซุ่มตัวหน่อยจะเอาไปปล่อยไปสระน้ำพี่น้องหลายแห้ง เห็นแพ้พี่หนา ยังงงสิ่งยังงงเก็บเก็บเก็บ มันระวังมันบาดปากเด้อปลาเข็งเนี่ย โอ้โห พี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่ นี่ละจะสิเบิดล่ะ เออ เอาไปก่อนหลาย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต่ปลาคอก็ปลาเข็ง เก็บซอยเม็บซอย ยักไล่เหรียญ โคตรปวดแล้ว นะฮะ เอาให้ยังเดียวเนี่ยโอ้ย ปวดเอว ติดตมมาที่นี่พี่น้องเออ เออ มองเต็มเลยพี่น้อง ครับผม คอ อย่ากัดเหรียญนะสิ่งปลาสิตายครับ ปลาพี่น้อง ปลาเด้อครับเบิ่งปลา อือ หลายเป็นหลาย ขยับตัวกัน พี่น้องพ่อซอยเก็บไปที่นี่พัดกันปวดเอวจับตัวใหญ่โซ่กันนะพ่อ
พอละ
นวล
ปลาจะนี่มาหลายแถวถือกินมูเจ้า หลายปลาเข็งเจ้าของทางปลาเข็ง
ทางยินนี่พ่อ โยนมาหลด จับตัวใหญ่นะโซ่กันนะ นั่นบักใหญ่ๆ <laughs> เหมือนเงี้ยพี่น้อง ปลาแม่แต่บัก ว่าบนมีปลาคอใหญ่มีอยู่เด้ ติดตุ่ม
โอ้
นี่ครับผมปลาคอใหญ่
คอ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 
ใหญ่เลย
คือกินบ่เป็น
มาครับพี่น้องมาสิเก็บซอยพ่อแล้วมัน
ในป่า
การขึ้นไม่โกงกันนะ ว้ายมันสิเก็บเบิดล่ะ
เบิดเบิดเบิด มันก็สิตายได้บัด ฮะ
ตายไปก่อนเบิดอยู่ดอก
ก็สิว่าบ่ตายเพราะว่ามันมันน้ำแห้งก็ตายเท่านี้บัด
การขึ้นไม่โคกกันนะ หลายแค่ โอ้ยหน้าซิ่งคือบอกมาเก็บหน้าซิ่งไปใช่ล่ะ นอนนะบ่
ว่าแม่นี่ขาดบอกนั่น ปล่อยไว้ดีกว่า ทีพอแตกตัว คือมันมันเก็บนี่แตกแบนพะเยพะยาอยู่บ้าน เก็บหลายบาท
หนาว
บ่แม่นพอลุยน้ำหน้าน้ำมันน้ำมัน
เออ
ลุย
ถ้ายานั่นละบ่
ลุย ลุยถ้ายา ลุยใส่ใส่ใส่ ลุยใส่ ใส่ล่มแล้วแตกโอ้ย เออ
อย่างนั้นพูดได้หมด
เออใช่ใช่ เออคือตอนนั้นว่าท่านจังหาวิธี ว่าจะไม่เก็บพวกบงก่อนเลย ลงไปเป็นกองเพียงลงเป็นกอง ผม ปล่อยซะม้วนนี่สิสองตัวนี่สิเอาไปฝัง ฝังเนี่ย
พอพอพออยู่นี่ตัวนึงนี่มองนี่
เซ่
นี่มอง นี่แหละมองนี่แหละ เออตัวไหนเลยนี่แหละ ตุ้มเออนะมองเออ กินหันหันตัวนึง เออ
ไปไปไปขึ้นไม่ใส่น้ำไหม เดี๋ยวมันอยู่นี่เมื่อในบ่อเนี่ย
อ่ะพี่น้องเป่งน้ำกลับคืนคาซุ่มไหนมันยัง
เอ้ยปลาหมวกหน่อยๆมีแต่ป้า
เบิ่งว่าที่นี่ บวกหน่อยเบิ่งปลาเข็งถังหนึ่งปลาคอสองถัง เจียวไปลงสระลงน้ำไว้น้ำ ก็กิน
ปะ
ไปเสียวไป ขึ้นบ้านแล้วครับบัดนี้ ไหวเอาวะ
บ่ใส่เกลือมันสิได้ ตีนบ่มันบ่บ่มันเก็บตีอันนั้น เก็บตีนแตกมันแบนไปแง่มันจะ
มันเสียบตัว
โอ้
อ่ะครับพี่น้องนี่ เทออกมาแล้ว ทางนี้คือปลาคอครับ อู้
มันมีฟ้าตัวนี้ฟ้า
คุณนะครับพี่น้องให้เบิ่งชัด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 เจนทางนี้ปลาเข็งครับปลาคอสิหลายกว่า ปลาเข็งมีตัวใหญ่ สัดๆกันเลยครับพี่น้อง สุดยอดแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งปลา <laughs> หลายบ่หลาย อื้อ เอา เหลือในกระชี นี่ครับหมองเฮาสิเอาลง สิลงวันนี้ยามฝน กระสีออกมา
เดี๋ยวมกหน้าไว้คือเอาเขา มาดาน
นะครับสิพอปล่อยเหมือนกันนะพอปล่อยหลายไปได้นี่ครับ
ปล่อยนี่ครับนี่ปล่อย
กะละมังหนึ่งครับ <laughs> นะพี่นา
นี่เด้อ
เอาพอปล่อยเลย
ไป
เนี่ยแตกหยาบอยู่นี่บาดนี้เนี่ย
ที่แรกว่ามันไปดอก
เออมันยังปรับตัวอยู่
มันโมเมนต์มันโมจัก
<laughs> เนี่ยปรับตัวอยู่นะ
มันโมจักว่าจะไปเสนั่นนี่
อืมปุ่นครับพี่น้องเอ้ย มันกัน
ไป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 
ปุ่นครับเอ้ย กำลังกำลังงงอยู่
กำลังงงกำลังงง
กำลังปรับตัว นะครับ กำลังปรับตัวกำลังปรับตัว นี่ครับผม กินไปน้ำปล่อยไปน้ำ
อยากเอากินน้ำ อันนั้นตัวที่หนึ่ง
นี่ครับ
แม่เนี่ย
ห้ามน้ำมันสิลงไปหน้าคือเก่าครับพี่น้องยามยามฝน เดี๋ยวน้ำฝนที่ผ้าเลาะเอาป่าบืนไปนี่สิขาบหางกันรุนแรงรุนแรงไปเลย <laughs> อ่าครับ เหลือนี่ เอาสิเอาไปกินแล้วก็ เอาไปแบ่ง พี่น้อง <laughs> แบ่งผู้เฒ่าเรานี่แหละครับกิน ก็เจ้าหาบ่ได้ ส่วนใหญ่ผมสิแบ่งผู้เฒ่าเพิ่นหาบ่ได้ก็นี่ครับเอาไปแบ่งเพิ่นกิน นี่ครับผม กินซ้ำนี่พอแล้ว อยากจะหากินไหมครับพี่น้อง อ่ะครับผมหลังจากไปหาปลามาเนาะพี่น้อง ไปเอาปลา สิว่าปลาขอนก็ได้ครับพี่น้อง ไปสาเอาเพราะว่าน้ำมันแห้งสิเบิดแล้วออกซิเจนมันบ่มีครับผมออกซิเจนมันสิเริ่มเบิด พวกปลานิ่นตายแล้วครับมีปลานิ่นสองตัวมันสงสัยมันหลุดไปจากบ่อครับพี่น้อง ก็ บ่ยั่งครับพี่น้องอากาศมันเริ่มเบิดแล้วมันเฮาไปเอาปลา มาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องคลอง คลองให้หน้าครับพี่น้องปลาอย่างหลายเกิน เกินขาดครับพี่น้องขนาดขนาดว่าปีนี้มันแรงนะครับพี่น้อง ถ้าปีใดบ่แรงเนี่ยคือสิหลายกว่านี้ครับพี่น้องก็มื้อนี้ จับปลาม่วนๆครับหลายแห้งก็ กินแน่ ปล่อยแน่แล้วก็แบ่ง พี่น้องเป็นกินไปนำครับพี่น้องครับเรือนะครับ ให้มันปล่อย ขึ้นน้ำยามหน้าฝนมันก็สิได้ออกมาขยายพันธุ์ก็สิตัวใหญ่ขึ้น ก็นี่ครับพี่น้องมันนี้มันยังตัวน้อยอยู่ตัวน้อยสลาย มันตัวใหญ่ๆก่อนก็นี่ก่อนครับพี่น้อง กับตัวใหญ่ก็มี ว่าหลายตัวครับพี่น้องเรือนั้นบักตัวน้อยหลายปลาเต่าปลาเข็งนี่สุดยอดเลยครับมีแต่แม่เนี่ยสามอยู่ มันหากินแบบบ้านก็ พาพี่น้องไปเอาปลา ขอน ปลาขอน ห้องครับผมห้องให้หน้าที่ขุดไว้แล้วก็ นี่แหละครับผลงาน อย่างที่เห็นแล้วครับพี่น้องไหลลิ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆกับผมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิ่งมีหยังกะทารุณถาเบิง มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ